สวัสดีครับ แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งแฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับพี่น้อง วันนี้มาพบพ้อกับช่องนาย ชาแนล ครับ นี่ครับ มาเบิ่งความคืบหน้าแต่ละมื้อครับพี่น้องนะครับเช้ามื้อนี้ช่างเฮ็ดหม้องใดแหน่นะครับมื้อนี้พาพี่น้องมาเปิดกล้องหลังบ้านครับ นี่ครับมาเบิ่งบรรยากาศหลังบ้าน ว่าอาณาจักร นะครับ น้องอุ๋งอิ๋งนี่ครับ ใหญ่ส่ำใดพี่น้องหลังบ้านครับ อลังการงานสร้างครับ อืม นี่แหละครับความคืบหน้าแต่ละมื้อนะครับเดี๋ยวสิพา เอฟ ซี นะครับพาพี่น้องทางบ้านไปเยี่ยมชมนะครับว่าช่างเพิ่นนี่ มื้อเริ่มเฮ็ดหม้องใดนี่ครับแต่ละจุดแต่ละหม้องนะครับ ไปเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ ฝากเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้ ทีมสร้างศรีสะเกษสร้างบ้านครับ นะครับ กำแพงสูงๆพี่น้องนะครับหลังบ้านนะครับ สูงแฮงพี่น้องนะครับ คานก็สองชั้นนะครับ รวมก่อกำแพงขึ้นอีกนะครับ เหลือบ่ทันได้ฉาบเด้อพี่น้องนะครับ นะครับ เบิ่งความคืบหน้าแต่ละมื้อครับมื้อนี้นะครับว่าช่างเพิ่นเฮ็ดหม้องใดแหน่ นะครับเดี๋ยวไปเบิ่งหลังบ้านกันก่อนครับว่าช่างด่วนของเรา ช่างด่วนของเราใส่เสื้อเหลืองเลยพี่น้องนี่ครับมื้อนี้ ลงเสื้อ ช่างด่วนลงเสื้อพี่น้องนะครับ ลงเสื้อทำงาน มื้อนี้แดดก็บ่ค่อยร้อนนะปานนะครับ มื้อนี้ก็ นะครับอากาศ มีเมฆพี่น้องนะครับ นี่ครับอากาศแดดบ่ค่อยออกมื้อนี้บ่ค่อยร้อนปานใดนะครับ นะครับมาเบิ่งช่างเพิ่นกำลังนี่ครับ ต่อนี่ครับ หัวเสาสิเททับหลังนี่ครับข้างบนนะครับ นะครับ อันนี้สิเทคือกันครับนี่ครับอันที่เพิ่นเทเมื่อวานพี่น้องทับหลังลง เราจะพาไปเบิ่งครับอันเทเมื่อวานนะครับ นี่แหละครับ นี่ อันเทเมื่อวานพี่น้อง อันนี้ก็สิได้จับเสียมแล้วก็สาบอีกเทื่อหนึ่งเลยครับอันนี้ยังบ่แล้วดีนะครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งนี่ครับ ได้เยี่ยมชม อันนี้มีเหล็กนี่ครับเหล็กข้างในพร้อมพี่น้องเพื่อความแข็งแรงนะครับ เหลือฉาบนี่ครับภายนอกภายในนะครับ เราก็สิเอาแบบนะครับอันเก่าที่เทเมื่อวานนะครับมาใส่ตัวนี้แทนพี่น้องนะครับ อืม มาเทต่อนะครับ โอ้นี่ครับ ความคืบหน้า นี่ครับดินดินหม้องนี้อาจสิทรุดลงอีกเด้อพี่น้องครับ อาจสิยุบลงอีกหลายเติบเพราะว่านะครับถ้าฝนตกมา ก็สิยุบลงอีกนะครับ แล้วเบิ่งช่างเพิ่นนะครับ เริ่มใส่แบบนะครับ นะครับ เริ่มเข้าแบบไว้นะครับ อีกบ่โดนอาจสิได้เทครับเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งอีกส่วนหนึ่งพี่น้องนะครับ ส่วนหน้าบ้านนะครับ นะครับย่างลัดมาทางพี่พี่น้องครับมาเบิ่ง <laughs> ครับ นี่ครับ ย่างลัดมาหน้าบ้านครับมาเบิ่งความคืบหน้า นะครับ ประตูทางออกทางเข้าพี่น้อง นะครับ <laughs> นี่ครับ อืมพี่น้องอันนี้ก็หลุมนี่ครับหลังเมื่อวานนะครับ ก็นี่ครับก็ได้ถุงยางนี่แหละครับมัดไว้ เพื่อ คนเมาเหล้าไกลไปไกลมาขี่รถบ่รู้เรื่องตกหลุมนี่ครับยากอีกนะครับ ตอนนี้กำลัง จับระดับครับว่าสิเทนี่ครับเทฐานฐานข้างล่างนี่ครับ อันนี้สิพี่น้องนี่ครับเห็นหลุมมันใกล้ถนนแรงพี่น้องก็สิว่านี่ครับคิดว่าเต็มกำแพงติดถนนเด้พี่น้องนี่บ่แม่นครับ นี่ครับ ถึงหลุมเฮาสินี่ครับ สิติดถนนแต่น่ะเสาเฮานี่ครับ เสาเฮาคือส่ำเชือกนี่นะครับ พี่น้องเห็นเชือกตัวนี้บ่นี่ เสาส่ำเชือกนี่นะครับ สิบ่ได้ติดถนนแรงนี่ครับ เห็น เอฟ ซี คอมเมนต์มาหลายนี่ครับพี่น้องนะครับเฮาก็ นะครับ ห่างจากถนนเมตรนะครับเมตรกว่าพู้นเลยนะครับ เฮาก็ป้องกันไว้อนาคตข้างหน้าครับ เพื่อได้เพิ่นนี่ครับ ก็เจริญมาเพื่อที่ได้ขยายถนนอีกนะครับ อืม บ่แน่นอนพี่น้อง เราก็ต้องป้องกันไว้ก่อนนะครับ นี่ครับเฮ็ดงานแต่ละหม้องเราต้องคำนวณอนาคตข้างหน้านำพี่น้องนี่ครับ เอฟ ซี นี่แหละครับ
คันบอกนั่นข่อยซิ่งกะหาแล้วนะเลย
หลุมยางใหญ่นี่ครับ หลังจากแมคโครเพิ่นมาครับมาขุดไว้เมื่อวานนะครับ มาแต่งพื้นที่รอบๆบ้านน้องอุ๋งอิ๋งครับ
บอกว่าแปดหาซิ่งกับแปด หาแปดหกซื้อไปเลยสามพันคูณสามพัน
อันนี้ช่างเพิ่นกำลังแต่งนี่ครับ แต่งหลุม
ไปเลยเสิร์ฟที่เรียบร้อย ใส่ดี ใส่ดีก็ได้ค่าหนี มีอยู่สองวาง
นี่ครับกำลังแต่งหลุมเพื่อที่เทนะครับ เทเสานะครับ ฐานก่อนนะครับ เพื่อความแข็งแรง นี่แหละพี่น้อง
เอาคืนเนี้ย แค่ไหนกู เดี๋ยวก่อน
วันนี้มีคนครับอยู่ในหลุมเลยพี่น้องนะครับ อันใดนะครับ ถือว่าแมคโครจกลงลึกนี่ครับ เราก็เอาดินเสริมลงไปอีกนี่ครับ อืม ตกแต่งข้างล่างนะครับ นี่แหละพี่น้องครับ นี่แหละความคืบหน้านะครับบ้านน้องอุ๋งอิ๋ง ให้ เอฟ ซี ทางบ้านได้ติดตามรับชมซุมื้อนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อครับ เป็นกำลังใจทีมศรีสะเกษสร้างบ้านครับ สนใจสร้างบ้านเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก สาม เจ็ด แปด เก้า เก้า หก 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 พี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ก่อน แล้วคลิปหน้ามีความคืบหน้าหม้องใดเดี๋ยวผมมาถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งใหม่ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ